พระอาจารย์คม อภิวโร นำคณะศิษย์วัดป่าธรรมคีรี ร่วมบริจาคโลหิต ผ่านวิกฤตโรคระบาด ณ โรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียล จังหวัดสระบุรี เมื่อพระอาจารย์คม อภิวโร ทราบจากเจ้าหน้าที่สภากาชาดไทยว่า วิกฤตโควิด-19 ส่งผลกระทบทำให้การบริจาคโลหิตลดลงต่อเนื่อง จนถึงขณะนี้ไม่ถึงวันละ 1,000 ยูนิต อยู่ในภาวะโลหิตสำรองไม่เพียงพอจ่ายให้กับโรงพยาบาลทั่วประเทศแล้ว หากสถานการณ์เป็นเช่นนี้ต่อไป จะส่งผลกระทบต่อผู้ป่วยที่จำเป็นต้องใช้โลหิตในการรักษาอย่างยิ่ง พระอาจารย์คมมีความประสงค์จะบริจาคโลหิต คุณธนิน แพทย์หญิงวรารัตน์ สรรพกิจ ผู้บริหารโรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียล จังหวัดสระบุรี ทราบความเมตตานั้น จึงประสานหน่วยรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่สภากาชาดไทย มาดำเนินการให้ที่โรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียล จังหวัดสระบุรี หลังจากผ่านขั้นตอนคัดกรอง วัดความดัน ตรวจโลหิตเสร็จแล้ว จึงนิมนต์พระอาจารย์คมบริจาคโลหิต คุณหมอกราบเรียนถามท่านว่า ถนัดข้างไหนจะได้เจาะด้านตรงข้าม ท่านถนัดขวาจึงยื่นแขนซ้ายให้เจาะ เจ้าหน้าที่เจาะเลือดพระอาจารย์คม เจาะครั้งแรกเลือดไม่ออก พยายามแยงเข็มก็แล้ว ไม่ยอมไหลเลย จนเจ้าหน้าที่เหงื่อตก คุณหมอบอกเจ้าหน้าที่ว่า ให้กราบเรียนขอโอกาสท่านก่อนเจาะ เจ้าหน้าที่กราบเรียนว่า ผมขออนุญาตนะครับ มีเลือดไหลออกมาช้ามาก และในปริมาณน้อย จนคุณหมอตัดสินใจขอให้เปลี่ยนแขนเจาะใหม่ คราวนี้เจ้าหน้าที่กราบเรียนว่า ผมขอโอกาสเจาะเลือดนะครับ พระอาจารย์คมยิ้มรับตอบว่าได้ คราวนี้เลือดไหลดีคล่องตัวมาก พระอาจารย์คมเมตตาสนทนาธรรม ตอบปัญหาธรรมะเป็นที่กระจ่างใจ พระอาจารย์คมเมตตาปลอบเจ้าหน้าที่ผู้ที่เจาะเลือดท่านนั้น และให้กำลังใจคุณหมอพยาบาล และเจ้าหน้าที่ในการทำงาน ความอดทน ความเสียสละเพื่อส่วนรวม จากนั้นอนุโมทนากถาจนได้เวลาอันสมควรจึงกลับวัดป่าธรรมคีรี คุณธนินแพทย์หญิงวรารัตน์สรรพกิจ ถวายการต้อนรับดูแลพระสงฆ์เป็นอย่างดี และบริการไข่ต้ม น้ำหวาน น้ำผลไม้ มอบให้ผู้มาร่วมบริจาคโลหิตทุกท่าน ซึ่งมีผู้ให้ความสนใจมาบริจาคเลือดกว่า 100 ราย นับเป็นนิมิตหมายอันดีสำหรับครั้งแรกที่จัดทำกิจกรรมนี้ขึ้น ขออนุโมทนาอย่างสูง บริจาคของกันแล้ว มาบริจาคเลือดบ้างดีกว่า บริจาค1คนช่วยต่อลมหายใจอีกหลายชีวิต รู้หรือไม่ว่าร่างกายของเราประกอบไปด้วยเลือด หรือโลหิตประมาณ 17-18 แก้วน้ำ แต่ร่างกายของเราใช้เพียงวันละ 15-16 แก้วน้ำเท่านั้น เพราะฉะนั้นเลือดส่วนที่เหลือสามารถบริจาคได้ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บริจาค แถมเป็นการช่วยต่อชีวิตให้กับผู้อื่นได้ง่ายๆ เพราะเลือดที่ทุกคนร่วมกันบริจาคจะถูกนำไปใช้รักษาผู้ป่วยที่มีภาวะขาดเลือดจากอุบัติเหตุและโรคต่างๆ สามารถบริจาคเลือดได้ที่สภากาชาดไทย โรงพยาบาลหลัก และศูนย์รับบริจาคเลือดทั่วประเทศ ส่วนท่านใดที่มีจิตศรัทธาจะขอมาบริจาคพร้อมพระอาจารย์คมอภิวโร ที่โรงพยาบาลมิตรภาพเมโมเรียล จังหวัดสระบุรี ต้องรออีก 3 เดือนข้างหน้า ถ้าทราบวันแล้วจะแจ้งให้ทราบนะครับ กราบขอบพระคุณและขออนุโมทนาบุญท่านเจ้าของผู้ถ่ายภาพนี้ พร้อมทั้งผู้ที่มีส่วนร่วมในการเผยแพร่เมตตาธรรม ความดีงามนี้ทุกๆท่านครับ ของ4อย่างไม่ควรดูหมิ่น 1. กษัตริย์ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังทรงพระเยาว์ 2. งูไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก 3. ไฟ ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย 4. ภิกษุไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่ายังหนุ่ม ดูกรมหาบพิตรของ4อย่างเหล่านี้ไม่ควรดูถูกดูหมิ่นว่าเล็กน้อย นรชนไม่พึงดูถูกดูหมิ่น กษัตริย์ผู้ถึงพร้อมด้วยพระชาติ มีพระชาติสูง ผู้ทรงพระยศว่ายังทรงพระเยาว์ เพราะเหตุว่าพระองค์เป็นมนุษย์ชั้นสูง ได้เสวยราชสมบัติแล้ว ทรงพระพิโรธขึ้น ย่อมทรงลงพระราชอาญาอย่างหนักแก่เขาได้ ฉะนั้น ผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการสบประมาทกษัตริย์นั้นเสีย นรชนเห็นงูที่บ้านหรือที่ป่าก็ตาม ไม่พึงดูถูกดูหมิ่นว่าตัวเล็ก เพราะเหตุว่างูเป็นสัตว์มีพิษ ย่อมเที่ยวไปด้วยรูปร่างต่างๆ งูนั้นพึงมากัดชายหญิงผู้พลั้งเผลอในบางคราว ฉะนั้นผู้รักษาชีวิตของตนพึงงดเว้นการสบประมาทงูนั้นเสีย นรชนไม่พึงดูถูกดูหมิ่นไฟที่กินเชื้อมาก ลุกเป็นเปลว มีทางดำ ที่ที่ไฟไหม้ไปดำว่าเล็กน้อย เพราะว่าไฟนั้นได้เชื้อแล้ว ก็เป็นกองไฟใหญ่ พึงลามไหม้ชายหญิงผู้พลั้งเผลอในบางคราว ฉะนั้นผู้รักษาชีวิตของตน พึงงดเว้นการสบประมาทไฟนั้นเสีย แต่ว่าป่าใดที่ถูกไฟไหม้จนดำไปแล้ว เมื่อวันคืนล่วงไปล่วงไป พันหญ้าหรือต้นไม้ยังงอกขึ้นที่ป่านั้นได้ ส่วนผู้ใดถูกภิกษุผู้มีศีลแผดเผาด้วยเดช บุตรธิดาและปศุสัตว์ของผู้นั้นย่อมพินาศ ทายาทของเขาก็ย่อมไม่ได้รับทรัพย์มรดก เขาเป็นผู้ไม่มีเผ่าพันธุ์ ย่อมเป็นเหมือนตาลยอดด้วน ฉะนั้น แลบุคคลผู้เป็นบัณฑิตพิจารณาเห็นงู ไฟ กษัตริย์ผู้ทรงยศ และภิกษุผู้มีศีล ว่าเป็นภัยแก่ตน พึงประพฤติต่อโดยชอบทีเดียว พระสูตรนี้สอนให้ระมัดระวังเมื่อเข้าใกล้กับงู ไฟ กษัตริย์ ภิกษุ ไม่ควรประมาท ไม่ควรดูหมิ่น เพราะบางทีอาจจะเป็นอันตรายแก่ตนได้ เท็จจริงอย่างไร ลองนำไปพิจารณาดูนะคะ